สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ร้อนมากนะคะวรดาก็ขอใส่เสื้อแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ใส่เสื้อยืดนะคะ กับกางเกงผ้าคามแบบนี้นะคะ โอ้โห ตุยนุ่ยจังเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะคะ ใส่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ขอใส่อย่างนี้สักหน่อยร้อนมากเลยนะคะ ดูแขนใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าของวรดาให้ทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอน วันนี้เราก็จะมาพบกับท่านพ่อแม่พี่เดิมในวันอาทิตย์เนาะใส่เสื้อสีแดงนะคะ ร้อนจริงๆนะคะ ที่ประเทศไทยร้อนมากๆเลยนะคะ อยู่ตลาดอยู่ได้ถึงแค่สิบโมงสิบเอ็ดโมงแค่นั้นนะคะ ร้อนจริงๆ อยู่ไม่ได้เลยต้องรีบพาฝรั่งกลับบ้านนะคะ โอ้โหช่วงนี้หงุดหงิดมากเลย เพราะว่าร้อนนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปพูดเรื่องของคนอื่นพูดเรื่องของเรานะคะ เรื่องของเราคือวันนี้วรดาก็ไปตลาดผ้าคามมาได้สินค้ามาสวยๆมาให้ไม่กี่ทอนะคะ สวยงามมากนะคะ คลิปที่ลงไปแล้วเป็นเสื้อคลุมกับผ้าคลุมไหล่รุ่นนี้นะคะวรดาลงไปแล้ว แต่ในคลิปนี้จะเป็นผ้าสิ้นดักแด้นะคะ ผ้าสิ้นดักแด้แบบนี้ เอ เอ พรีเมียมเลยนะคะ ของวรดาคัดมาโดยตรงเลยนะคะ คัดมาสวยแท้แน่นอน จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละเจ็ดร้อยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เพื่อเป็นการอยากให้สินค้าของเราเดินเร็วนะคะ เดินเร็วด่วนกีไปรษณีย์จ๋านะคะ เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบไม่เอาแล้วห้าร้อยเก้าสิบไปเลยนะคะห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยแท้แน่นอน วันนี้ก็ได้มาอยู่นะคะ ได้มาหลายผืนวรดาขอจัดโปรให้ท่านก็แล้วกัน รู้สึกร้อนเงินเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้น่าสงสารนะคะนักสวนกลุ่มแม่กี่ทองมาขายผ้าก็ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้นะคะเกรด A เลยนะคะ เกรด A คัดสรรมาเลยนะคะวรดาให้เลยห้าร้อยห้าสิบ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายเจ็ดร้อยหรือห้าร้อยเก้าสิบวรดาจะได้กำไรผืนละนิดหน่อยแต่อันนี้จัดโปรไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีลายละผืนนะคะ มีลายละผืนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีลายและผืนแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนถ้าท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วก็บอกวรดานะคะว่า ท่านรับนะคะ แต่ถ้าท่านไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบอกให้วรดาชัดเจนเราจะได้จัดสรรสินค้าให้คนอื่นไปนะคะ เพราะบางคนก็อยากได้นะคะ บางคนก็อยากได้ บางคนก็มาทีหลังไม่ทันเนาะเราจะได้จัดให้คนอื่นไปนะคะ เพราะสินค้าของเราก็เพราะสินค้าของเราก็เหมือนที่ว่านั่นแหละ สินค้าของเราก็ต้องการขายนะคะ อันนี้เพียงห้าร้อยห้าสิบบาทจัดโปรนะคะ รับรองผ้าไม่มีตำหนิ ผ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ เราขายผ้าใจใหม่เหมือนกันนะคะ ขายด้วยเกรด A เหมือนกันนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นวันนี้เห็นไหมคะท่านดูลายนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ขายผืนละเจ็ดร้อยวันนี้เราขอจัดโปรเลยนะคะ จัดโปรเพราะอยากอยากได้เงินด่วนๆแล้วก็อยากให้แม่กี่ทอ ขายสินค้าออกเร็วๆนะคะเราให้เลยห้าร้อยห้าสิบนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะจัดโปรให้เลยหากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเราพิเศษเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะอันนี้มีลายละผืนเท่านั้นนะคะมีลายละผืนนะคะวรดาจะยกให้ลายละผืนนะคะเพื่อไม่ให้ท่านสับสนนะคะว่าท่านจะได้สินค้าแบบไหนถูกต้องนะคะลายละผืนแน่นอนนะคะไม่มีสินค้าอื่นเจือปนนะคะลายละผืนแบบนี้นะคะพอมีนะคะสีชมพูหวานแหววตัวนี้นะคะสีชมพูหวานแหววหวานแหววจริงๆปกติแล้วตัวนี้มันก็ขายไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นรุ่นเกรด A แต่เราก็อยากขายนะคะนี่ค่ะท่านดูดีๆงามงามเห็นไหมคะสวยนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบบาทนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะรีบทักมาเลยนะคะแล้วตอบรับวรดาไว้เลยนะคะว่าเอาหรือไม่เอานะคะวรดาจะได้จัดสรรถูกนะคะวรดาจะได้จัดสรรถูกนะคะว่าท่านใดรับท่านใดไม่รับจะได้ตัดอ่าตัดบินนะคะตัดดิวให้คนอื่นไปนะคะนี่ค่ะสวยสวยงามจริงๆนะคะนี่งามมากนะคะงามจริงๆสีชมพูงามชมพูสวยค่ะรับรองสินค้าของเราโอเคชมพูสวยค่ะงามแท้แน่นอนห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนี่ค่ะสวยแท้แน่นอนนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นเหลืองทองอลามตาสวยงามจริงแท้นะพ่อคุณเห็นไหมคะสวยนะคะนี่งามจริงๆวันนี้เราก็มาพิเศษให้เนาะพิเศษจริงๆค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะสวยค่ะงามงามจริงๆนะคะงามจนน้ำตาไหลนะคะตัวนี้ <coughs> สวยแท้แน่นอนนะคะ number สี่วรดาก็จัดโปรให้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะจากราคาเจ็ดเก้าเก้าหรือห้าเก้าเก้าเอาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นพอได้เงินหมุนเวียนนะคะพอได้เงินหมุนเวียนนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะสวยทุกผืนนะคะ number สี่ผ่านไปแล้วนะคะ number สี่เห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนผ้าไหมใยดักแด้นะคะหรือดักแด้ใยไหมนะคะเรียกค่ะงานหายากมาอีกแล้วงานหายากอันนี้เป็นดักแด้มะเกลือดำนะคะดักแด้มะเกลือดำท่านดูนะคะแต่ไม่ใช่ดำสนิทนะคะจะออกเทาๆนิดหนึ่งนะคะท่านต้องดูดักแด้ดำสนิทไม่มีหรอกค่ะเพราะดักแด้ดำสนิทก็คือสีเคมีแต่อันนี้เป็นดักแด้มะเกลือนะคะดักแด้มะเกลือก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะออกดำอยู่แต่มันก็อมเทานิดหนึ่งแหละค่ะวรดาจะเรียนให้ท่านละเอียดเลยอมเทานิดนึงนะคะอันนี้ก็จัดให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะหากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าเรางามแท้นะคะจัดโปรไปเลยสวยนะคะดำมะเขือโอ้ดำมะเกลือนะคะดำมะเกลือเหลือบเทานิดหน่อยนะคะท่านดูดีๆนะคะดำมะเกลือเหลือบเทานิดหน่อยนะคะวันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะ พิเศษพิเศษพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะโอเคค่ะ เที่ยวที่แล้วเคยมานะคะหนึ่งผืนวรดาขายไปแล้ว วันนี้ได้ลายเดียวกันนะคะหนึ่งผืนเช่นกันสวยค่ะ ต้นฉัตรสวยดักแด้ใยไหม จัดโปรให้ห้าร้อยห้าสิบอาทิตย์ที่แล้วได้มาหนึ่งผืนนะคะ ลายเดียวกันเลยคู่ของตัวนี้แหละแต่ขายไปแล้ว แต่วันนี้ก็ได้มานะคะผืนนี้แม่กี่ทอท่านเอามาก็สวยค่ะจัดไปเลยห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ จัดไปเลยห้าร้อยห้าสิบนะคะ จัดไปเลยสวยๆนะคะสวยงามมากนะคะ จัดไปเลยห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นโอเคอีกแล้วนะคะโอเคลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้เคยมารู้สึกเคยมาแต่ก็ขายผ่านไปเนาะถ้าผ่านไปยังสวยอยู่แล้วก็ให้แม่กี่ทอทอมาอีกนะคะนี่ค่ะสวย สวยจริงๆนะคะนี่ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันวรดาเจ็ดนะคะห้าร้อยห้าสิบพ่อแม่พี่น้องขาหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะมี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 แท้แน่นอนนะคะของวรดาไม่ใช่มีแต่คำพูดมีจริงๆนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นสีอิฐนะคะงามตัวนี้เนื้องามจริงๆนะคะเนื้อแน่นด้วยท่านดูลายนะคะพัดเทลนะคะพัดเทลพัดเทลยำนะคะตัวนี้จริงๆต้องขายผืนละเก้าร้อยเลยนะคะแต่เวลาให้ท่านไปเลยนะคะให้ท่านไปเลยห้าร้อยห้าสิบพัดเทลยำนะคะตัวนี้พัดเทลยำนะคะเป็นเนื้อยำนะคะสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจดูแล้วก็เอาเลยนะคะ เดี๋ยวท่านจะไม่ทันเพื่อนนะคะนี่ท่านดูนี่ค่ะงามนี่ค่ะพัดเทลยำนะคะท่านดูนะคะเป็นเนื้อยำยิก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 นี่ค่ะพัดเทลยำนะคะก็ได้เย็บใส่เลยนะคะ เห็นไหมคะใหญ่ยาวนะคะเนี่ยใหญ่ยาวนะคะใหญ่ยาวนี่เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะจัดโปรสวยหวานงาม ค่ะสวยห้าร้อยห้าสิบนะคะวรดาจัดให้เลยห้าร้อยห้าสิบนะคะวันนี้สวยแท้แน่นอนเลยนะคะจัดโปรให้เลยนะคะเพราะวรดายังคงอยู่ที่บ้านก็เลยจัดอัดคลิปที่บ้านเลยนะคะเราจะได้สะดวกเมื่อท่านซื้อสินค้านะคะงามเต้งามว่า ชมพูพัดเทรลอันนี้คือชมพูพัดเทรล นี่ งามไหมคะ พัดเทลพัดเทลพัดเทล นี่ นี่ค่ะสวยไหมสวยจริงนะคะลายโบราณนะคะลายมงกุฎโบราณใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะลายพัดเทลลายมงกุฎโบราณใหญ่ดูงามมากนะคะวรดาก็จัดโปรให้ทักเลยทัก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 มานะคะ number สิบห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นจ้า N N แอนแอนนะคะสวยจริงๆนะคะ อันนี้ ผ้าดักแด้ใยไหมเกรด A นะคะผืนนี้ จริงๆตัวนี้ขาย ผืนละเจ็ดเก้าเก้าหรือเก้าร้อยนะคะ แต่วรดาขายตัวนี้เพียงห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งผืนแต่ในนี้มีอยู่สองผืน สองผืนนะคะสองผืนถ้าท่านอยากได้ติดกันเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าท่านรับไปสองค่ะสวยค่ะดูตัวจริงยิ่งสวยนะคะตัวนี้ดูตัวจริงยิ่งสวย number สิบเอ็ดนะคะมีอยู่สองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีอยู่สองผืนนะคะ มีอยู่สองผืนสินค้าของเราแบบนี้ มีอยู่สองผืนแบบนี้นะคะจ้ะเราพิเศษให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสองผืนตกผืนห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้าท่านรับผืนเดียววรดาก็ตัดให้ท่านได้ห้าร้อยเก้าสิบเฉพาะ ลายดอกอินทนิลสวยที่สุดวรดา เคยเห็นมานะคะผ้าหลายลายแต่ลายนี้รู้สึกงามงามลึกจริงๆไปตัดเป็นเสื้อคลุมกับกางเกงขายาวก็ได้นะคะดูดีๆเห็นไหมคะ สวยค่ะงามงามแบบผู้ดีงามแบบไล่ให้เลย สองผืน สองผืนหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยตกห้าร้อยห้าสิบผืนเดียวห้าร้อยเก้าสิบนะคะเฉพาะที่เป็นคู่นี้นะคะหมดเลยนะคะท่านจะไม่ได้สินค้าอีกหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยสวยค่ะสวยงามมากๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยจริงๆนะคะนี่อีกนะคะผ้าชุด ผ้าชุดตัวนี้เนื้อดีมากแล้วก็งามสวยท่านดูลายงาม สวย ลายงามสวยชุดนี้ ปกติขายพันสี่ หรือพันหก แต่วันนี้วรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องพันสองร้อยบาทเท่านั้น สวยไม่มีที่ตำหนินะคะผ้าชุดนี้ไม่มีตำหนิ ดูสีงามมาก งามจริงๆวรดาให้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หาที่ไหนไม่ได้นะคะบางที่ขายพันแปดพันเก้านะคะชุดนี้ หนึ่งคูณสี่เมตร หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะจัดโปรให้นะคะ number สิบสามพ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดโปรซุปเปอร์โปรให้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทผ้าไม่มีตำหนิผ้าไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความสวยงาม หนึ่งพัน สองร้อย บาทจัดโปรสุดๆนะคะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะงามมากจริงๆม่วงเจ้าฟ้าจริงๆนะคะตัวนี้ แต่ตัวนี้มีนิดเดียวที่เรียกว่า สอดผิดแค่นั้นไม่ใช่ทอไม่ใช่ค่ามีตำหนินะคะ เดี๋ยววรดาจะให้ดูเห็นไหมคะ คือแค่ตัวนี้นะคะ ผ้าทั้งหมดไม่มีตำหนิมีแค่ตรงนี้เป็นเป็นลักษณะสอดผิดท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ ปกติแล้วแค่นี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นกลมเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้น่ะ มันไม่กลมนิดเดียวอันนี้แหละค่ะ นิดเดียวจริงๆนะคะ ตัวนี้นิดเดียว ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าเอ่อทอไม่ได้เรียกว่าผ้าตำหนินะคะ ผ้าสวยค่ะ ผ้าผืนนี้สวยแต่เนี่ยดูแค่นี้จุดเดียวแค่นี้นะคะ ที่ตัวนี้ไม่ไม่ไม่เป็นกลม ไม่มีปัญหาสำหรับการตัดแค่นี้นะคะ ทั้งผืนนี้ไม่มีตำหนิ สีเนี่ยสีเจ้าฟ้าจริงๆนะคะ ม่วงเจ้าฟ้าจริงๆสวย ปกติตัวนี้ขายชุดละพันสามพันหกแต่วันนี้เนาะเราก็อยากจัดโปรเพราะว่าที่ว่านั่นแหละ สวยให้ไปเลยค่ะ หนึ่งพันบาท ชุดนี้ลดไม่ได้คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ เพราะสินค้าไม่มีตำหนิแต่วรดาก็อยากช่วยแม่กี่ทอเพราะชุดนี้แม่กี่ทอฝากมา ฝากมาเลยสวยเนื้อดี หนึ่งพัน นะคะ ท่านใดสนใจรีบรับไม่ขาดทุนได้แต่กำไรชัวร์ๆเลยนะคะ number สิบสี่ได้แต่กำไรชัวร์ๆเลย หนึ่งพัน บาท อันนี้คือวรดาถือโอกาสจัดโปรให้ท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ รับไปเลยนะคะ สวยจริง หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สวยดูลายดูเชิงอุ้ยน้ำตาไหลสวยพื้นพื้นเดี่ยวและสองผืนและเป็นชุดมาคะเขากันให้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอะไรก็ทักกันเข้ามานะคะ มีกิ่งมีกิ่งกิ่งไม่ได้โกหกนะคะ สินค้าหากท่านเข้ามาทันโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาเข้ามาดูมาชมนะคะ ท่านซื้อและไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ท่านตอบรับวรดาชัดเจนโอเค ดีใจแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ